โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับโปรเจกต์ GTA นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มโปรเจกต์นี้กันใหม่ครับ หลังจากที่ ทั้งหายไปนาน ทั้งไม่มีไมค์ทั้งนู่นทั้งนี่ ทั้งปัญหาใหม่ ทั้งปัญหาเก่า ทั้งลง Windows ใหม่ ทำให้เกมนี้หายไปนะครับ แล้วผมก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ครับ เป็นครั้งที่3นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาเริ่มต้นเริ่มเกมใหม่เลยครับ ไม่ต้องบ่นเหี้ยอะไรละ ไป New Game เลยครับ Yeah โอเคครับ ส่วนโปรเจกต์นี้ก็ว่าจะทำต่อให้เสร็จเลยครับ อาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่า ไอ้โปรเจกต์ครั้งแรกกับครั้งที่2ก็พังไปแล้วรอบหนึ่ง เอ้ย จะดูไหมเนี่ย กูจะเปิดไหมเนี่ย อย่าบอกว่ามันไม่มีเสียง คงไม่มีเสียงจริงแหละ โอเค ไปไปไป งั้นข้ามไปเลย ไอ้สัตว์ โอเค บังคับยังไงวะเนี่ย สักครู่ครับ โอเค yeah กด enter กด enter เพื่อ ขึ้นรถนะครับ โยสกาย ตูม อุ๊ย เฮีย ห้องตาย วิ่ง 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 ฆ่ากูเลย โอเคครับ มันไม่เห็นแล้วครับ โอเค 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 รถบุบมันเฮียอะไรเนี่ย เรามาเคลียร์ดิ มึงทำรถบุบทำเฮียอะไร ขอละ แต่ รถบุบกูขอละ มึงไม่เอาแล้วใช่เปล่า รถบุบคันเดียวเอง คิดอะไรมาก ไปครับ หวังคงไม่มีรถไฟวิ่งมาชนหัวกูนะ ตูม สอรี่ โอ้ยสัตว์ ตูม เฮีย เฮีย พ่อตาย เฮีย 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 กระโดดมาทำเฮียอะไรครับ จะให้กูชนนะครับ โอเค
At least it was before I fucked everything up.
แบบ เข้าไป ไม่ต้องบ่น ก็นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถ้าใครอยากได้ วิดีโอเกมนี้ต่อก็ กดไลค์เพื่อเป็น อะไร กำลังใจให้ผม เป็นอะไรสักอย่างก็ได้ ผมไม่คิดอะไรมาก ช่างแม่งอะ โอเค สคริปต์ดีไหมเนี่ย สคริปต์ดีกว่า แหลก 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 หาพ่อโอเค ไป โอเคครับข้ามข้ามข้าม เฮ้ยนั่นไงรถส่งพิซซ่าอุ้ยเฮีย ตุ้ม ไปเร็ว มวยรอช้าอยู่ใหญ่ขึ้นรถแล้วขึ้นรถจักรยานจักรยานจักรยาน กด W W ครับเพื่อไอ้นี่เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ เพื่อเร่งความเร็วครับ อ่ะเราอ้อมมาก็ได้ ไอ้เหี้ยยังจะตามกูมาอีก กูรู้ว่ากูอยู่ไกลแต่มันตามกู มันไม่ได้ตามพวกมึง ไอ้สัส ไอ้เหี้ยอย่ายิงอีกพอง ไอ้สัตว์ สัตว์นี่กวนตีละไอ้เหี้ยดิ ขับมาทำพ่องเหรอ โอ้ยไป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  มัวรอช้าอยู่ใหญ่ชนหาพ่อง ไอ้เหี้ยมันตามหลังกูมาแล้ว ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย no fuck you fuck you very much ไปเร็ว อุ้ยเลี้ยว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  ครับเข้าซ่อง วู้ ไม่จำเป็นต้องตามไม่ม่วงไงได้นะเพราะผมจำทางได้หมด อุ้ยสัตว์ โอ้ยมันมองหลัง โอ้ยมันแอคเท่ ไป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  เดี๋ยวมันตามมาเราต้อง แล้วใครที่เล่นตรงนี้ครั้งแรกนะครับแล้ว ทำตกไปในนี้ ตกลงไปในนี้ครับก็คือ กูจะโชว์สเต็ปหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับมันก็จะขึ้นยากนะครับ อย่างนั้นต้องอ้อมๆแบบเมื่อกี้นี้ครับไอ้เหี้ย จะตามกูมาอีกเหรอเนี่ยลงมาดี มึงไม่มากูไปไม่ได้ ภารกิจมันไม่สำเร็จมันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้กูจะโดนยิงตาย มันมาแล้วไอ้ม่วงมาทำเหี้ยอะไรอยู่ ถอยครับ เงียบให้มันนำ อย่าฆ่ากู ไอสัตว์ โค้งตาย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอยากให้กูขึ้นนะมีปืนนะมึง เร็ว ไปแล้ว กูทำได้ เย้ เหนื่อยยิบหาย
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
โอ้ไม่ได้เปิดซับนี่วะ ไอสัตว์ไม่มีเสียง ไม่ต้องงงครับไม่มีเสียงเพราะว่ามันผมโหลดของเถื่อนมา คงไม่เสียตังค์ซื้อของแท้หรอก ของแท้ก็มีแต่กูไม่ซื้อ จะปั่นน้ำเหี้ยอะไร โอ้ ไหลลมยิบหายเลยไม่มีเสียง นั่งบ่นเป็นใบ้อัน แบบ เขา save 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 เอาพอง เดี๋ยว save เดี๋ยวอันนี้ก่อน ติ๊ก ตึง ตึงตึง นี่ไงซับไตเติล จะได้ ถึงมันจะเป็นใบ้แต่ซับไตเติลยังอยู่ครับก็ยังพอรู้ได้ว่ามันพูดที่อะไรกัน ไม่งั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องครับทั้งเป็นใบ้แล้วไม่มีซับไตเติล ตอนแรกขึ้นไปบนครับเก็บที่ถ่ายรูปครับซึ่งเอามาทำที่อะไรไม่ได้เลยครับนอกจากถ่ายรูปแล้วเก็บไว้สำหรับใครที่ เป็นพวกชอบถ่ายรูปในเกมนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากในรูปเคียนี้ ยิ้มหน่อย ใส่ข้างหาพอง เดี๋ยวรอกูโทรศัพท์กัน <laughs> รอกูโทรศัพท์กันเดี๋ยว ดีกด enter เพื่อข้ามครับ กูโทรเสร็จแล้วโทรเสร็จแล้วตอนอี เยี่ย เนี่ยครับอาวุธหลักที่เราต้องใช้เพราะว่าเราต้องใช้ทำงี้ครับ เราจะเสียเวลาในการต่อยกับพวกเคียนี้มากเกินไปครับเราทำงี้ครับเพื่อฆ่าคนครับ ฆ่าคนแล้วเก็บตังค์เก็บอาวุธเก็บมีดเก็บเคียอะไรก็ตามครับ ซึ่งไม่สามารถใช้ได้กับแก๊งนะครับเพราะว่าแก๊งมันจะเอาปืนยิงเคียเราตายหาครับ ซึ่งพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับช่างหัวมันครับ ครับรถพยาบาลมาแล้วมาทำเหี้ยอะไรครับ <coughs> ฆ่าคนไปต่อครับไม่ต้องสนใจนะครับ พยาบาลไม่มีตังค์ครับพยาบาลบ้านจนนี่ครับได้ตังค์มาแล้วหนึ่ง โอ้ yes โอ้ตรงนี้ยังมีปืนให้เราเก็บอีกนะครับ เราต้อง กดวิ่งนะครับกด space bar ครับเรารออย่างเงี้ยแล้วกะจังหวะแล้วก็ shift ครับ ซึ่งไม่ได้ผลครับ เราก็ต้องกดใหม่ครับ shift ครับไม่ได้ผลครับ เรากดใหม่ shift โอ้ yes แล้วกด shift อีกทีเพื่อให้มันปีนครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนึงครับ shift ครับโอ้โห เกือบแล้วไง หล่นลงไปนี่กูต้องไปเริ่มต้นกระโดดจากไอ้เคี้ยนี่ใหม่เลยเนี่ย ซึ่งผมไม่ชอบแม่งเลยครับ ต้องกระโดดตรงนี้ กดชิปทีเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด ไกลละไป มีเงินไหม ไม่มี 2ดาวแล้ว 2ดาวแล้ว ตำรวจก็จะมาครับ จะมีตำรวจมานายแรกครับ ตำรวจมาแล้วครับ ตำรวจมาแล้ว เปียงเปียงพอง บังกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย คนเขายิงกันตายห่าอย่ามาบังกูอีก มาตำรวจนายแรกครับ เดี่ยงมา1ครับ เดี่ยงไป2ครับ พอเดี่ยงแค่นี้ พอ3ดาวปุ๊บเราก็หนีเข้าบ้านเลยครับ เพราะว่ามันจะมีตัวถือลูกซองมาด้วยครับ ซึ่ง ตัวเรายังเป็นตัวกากๆอยู่ครับ ยังไม่ใส่เสื้อไม่ใส่เกราะไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยครับ ดังนั้นถ้าไปสู้ตำรวจรับรองเดี้ยงครับ ไม่ต้องบอกครับ ครับ เปิดไปนะครับ แล้วก็ ถ้าเราฆ่าไอ้คนขับรถเดี้ยงนะครับ เราก็จะขึ้นรถครับ แวบ แล้วเราก็จะได้ ลูกซองมานะครับ ลูกซองครับ เทสประสิทธิภาพครับ ตุ้ม yes ช่างแม่ง โอเคไปครับ ไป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  เอ๊ะ ไปทำภารกิจต่อดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะ save ก่อน save ก่อน เอ๊ะ กู save แล้วดีกว่า ไอ้สัตว์เอ้ย ช่างแม่ง save อีกที มึงวิ่งเหี้ยอะไรมันอยู่ในห้องนี้ ไปไปไป ไปครับ ไปทำภารกิจต่อไปครับ กระโดดไปเลย อ้าวเหี้ยข้าม <coughs> Hey man what you want มึงต้องการอะไร แบบแดกบุหรี่ ขึ้นรถครับ ปลากระป๋องเต็มหลังรถเลยครับ เหี้ยดิฟกากมาก ไอ้กู record วีดีโอมากี่นาทีเนี่ย กำ เห็นแล้วครับจุดหมายต่อไปของเรา ร้านตัดผมครับ <coughs> แล้วมึงจะขึ้นรถทำเหี้ยอะไรครับ เข้าครับร้านตัดผม ระหว่างนี้เราจะเล็งคนขายไม่ได้ครับ ถ้าเล็งคนขายปุ๊บ ไม่มีปัญหาเลยครับ เราก็จะเฟลภารกิจทันที ถ่ายรูปก่อน เอ้ยยิ้มด้วยเหี้ย เคี้ยวหมากฝรั่งไงว่าแงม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 ปากขยับงิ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 บ ระหว่างนี้ถ้าไม่ชอบทรงเดิมก็ให้ กดไปอย่างนี้นะครับ ไอสัตว์กูกดผิดเฮีย อย่าเพิ่งออก เวลากดตัดผมเสร็จแล้วมันจะกด เวลากดออก เวลากด enter ปุ๊บมา หลังจากที่ตัดผมเสร็จหรือว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามครับ มันก็จะออกจากร้านให้เลยครับ ซึ่งตรงนี้เป็นตรงที่เฮี้ยมาก ถ้าเรากดผิดนะครับ เราต้องเสียเวลามานั่งดูมันเดินออกจากร้านอย่างสง่างามครับ ซึ่งมันทำให้กูรำคาญนะครับ นี่พี่หนวดครับเนี่ยแหละครับ เสริมหนวดสักหน่อย เอ๊ะ ว่าแต่มึงเพิ่มหนวดให้กูได้ไงวะเนี่ย ร้านมึงเทพมากเลยเนี่ย yes ไปครับ ออกจากร้านนะครับ <coughs> เฮ้ย หมวกมาได้ไงวะ ไอ้ร้านตัดผมเฮี้ยนี่มันเจ๋งสัตว์เลยวะ โอเค ต่อไปครับ ไปหาอะไรแดกดีกว่า ร้านเนี่ยรสชาติเหมือนขี้ ไม่เชื่อมึงลองไปแดกดู โอเค เค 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 จะไปแดกแล้ว พูดดิเสร็จสักทีเว้ย เออ กูรู้แล้ว เออ กูรู้แล้วว่ากูกินมาก กูจะอ้วน จะดูกูตอนนี้ดิ ยังกะกะเหลี่ยง ไป เข้าร้านครับ <coughs> ครับ อันนี้ต้องกดแท็บเพื่อดูครับ มันจะมีค่าความเคารพ ค่าสแตมิน่า ค่ากล้าม ค่าความอ้วน ค่ากล้าม ความแข็งแกร่งครับ โอ้ ผมแปลไม่ค่อยถูก ผมพอรู้มันคืออะไร แต่ผมแปลไม่ถูก ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับ เราสามารถกดแดกหรือกดไม่แดกก็ได้ครับ กดแดกไปทีนึงครับ แล้วมันจะดำเนินเรื่องให้ต่อครับ ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องกดแดกหลายทีก็ได้นะครับ แต่กูต้องแดกก่อน กูหิวโซครับ แนะนำครับ ให้แดกแค่6ทีครับ แต่ละวันครับ ถ้าแดกมากกว่านี้ครับ อาจจะอ้วกแตกคาหน้าเคาน์เตอร์ครับ ซึ่งเราก็จะเสียอะไร เสียเลือดไปด้วย เสียความอ้วนไปด้วย เอ้ย เออ นั่นแหละ ช่างแม่งอะ Enter ข้ามครับ สักพักก็จะมีเจ้าของร้านมายิงเราครับ นั่นครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตูม ไอ้เหี้ย ของร้านเหี้ย เดี๋ยว กลับก่อนครับ มาครับ เจ้าของร้านครับ ตูม yes เราเดินออกไปครับ เก็บลูกซองครับ yes ขอโทษทีนะเจ้าของร้าน กูไม่อยากฆ่ามึง แต่มึงจะฆ่ากู กูเลยฆ่ามึง เป็นสัจธรรมครับ ขับรถกลับบ้าน จอดกันทำเหี้ยอะไรครับ ขวางทางงูชิบหาย อย่างเทพ เยียบ yes เยียบ <coughs> ชีวิตกูเฮงซวยเพราะมึงมากเลยเนี่ย
Later, homie.
โอเคครับ เราก็จะไป save กันนะครับ เอ้าสัตว์ โอ้ยเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย วิ่งไปนะครับ save ครับ โอเคครับ จบ part แรกนะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะมาต่อ part 2ครับ ส่วน part แรกวันนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ว่าไม่มีที่อะไรทำครับ ช่างแม่งครับ ถ่ายรูปแมวไหม ถ่ายรูปเตียงไหม ถ่ายเหี้ยอะไรก็ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ ช่างแม่งครับ โอเคครับ จบครับ จบครับ จบ part แรกนะครับ part แรกไม่มีที่อะไรนำเสนอแล้วครับ ก็ขอ ก็จบนั่นแหละ จะพูดที่อะไรนักหนาเนี่ย จริงไหมครับ ก็กู save แล้วใช่ไหมครับ กู save แล้วครับ โอเคครับ จบ part แรกแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ตูม